คู่ความสุข
สดทุกวันทันทุกเหตุการณ์ ข่าวสารสาระในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและข่าวสารทั่วประเทศ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกากับรายการบึงกาฬวันนี้ คุยข่าวเข้มเคี่ยวข่าวข้นกับโด่งจตุรพรผานาคและเกตธินัทยานัชชาเตชะสิทธิ์ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์และทางแฟนเพจ Facebook สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ บึงกาฬวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ
ครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังครับเข้าสู่รายการบึงกาฬวันนี้ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้อยู่ด้วยกันในวันอังคารที่ห้ามีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับกับรายการของเราอยู่ด้วยกันครับกับเราสองคนผมโด่งจตุรพรผานาคครับ
ค่ะ และดิฉันเกศธินัทยาณชาเตชะสิทธิ์ค่ะ
ครับผมในวันนี้ยังคงนำเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับมานำเสนอให้กับทางบ้านได้รับฟังกันเช่นเคยนะครับในช่วงเช้าวันนี้ทั้งข่าวสารภายในแล้วก็ข่าวสารในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬด้วยกันนะครับ
ค่ะ ก็มาดูที่ข่าวแรกเลยนะคะ ก็มาดูภาพอันยิ่งใหญ่นะคะ มาดูกัน มาดูภาพความยิ่งใหญ่ของการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและและพระอรหันตธาตุจากสาธารณรัฐอินเดียนะคะ มาประดิษฐานชั่วคราว ณ หอคำหลวงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งก็เต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธานะคะ ริ้วขบวนอัญเชิญอย่างยิ่งใหญ่งดงามตระการตาเลยนะคะ ตามขนบของชาวล้านนาค่ะก็จะอยู่ระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็เปิดให้ศาสนิกชนนะคะ เข้ากราบสักการะ และในทุกๆช่วงเย็นนะคะ เวลา หกโมง หกโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มนะคะ ก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เสริมสิริมงคลให้กับศาสนิกชนที่เข้ากราบสักการะ พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะด้วยนะคะ ซึ่งจะ หยุดพักนะคะ ไม่อนุญาตให้ขึ้นสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุบนหอคำหลวง แต่สามารถไหว้สักการะรอบๆหอคำหลวงได้นะคะ และจะปิดการเข้าสักการะในเวลาสามทุ่มค่ะ ก็ถือว่าเป็นภาพอันยิ่งใหญ่งดงามตระการตาทีเดียวค่ะ
ครับผมก็พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระอรหันตธาตุชุดนี้นะครับก็เรียกได้ว่า ไม่ ไม่ได้มีการออกมาจากอินเดียเนี่ยนานมากนะครับเขาบอกว่าประมาณเจ็ดสิบ
อืม
กว่าปีนะครับนี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับปีนี้ครบหกรอบนะครับก็เลยได้มีการอัญเชิญมานะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติของในหลวงท่านนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมาภาคอีสานของเราเหมือนกันนะครับในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคมนี้นะครับที่อุบลราชธานีนะครับที่วัดมหาวนารามเขาก็ไปไปได้นะครับพี่น้องชาวอีสานของเรานะครับ คราวนี้มาดูกันต่อฮะที่เรื่องของข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับก็เป็นสิ่งที่หลายคนนะครับที่ติดตามข่าวสารต่างประเทศโดยเฉพาะแวดวงการเมืองนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเมืองอเมริกันนะครับติดตามกันอย่างมากเลยนะครับมีเรื่องสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับวันนี้ด้วยนะครับ Super Tuesday นะครับเป็นสิ่งที่หลายคนนะครับที่ดูติดตามสถานการณ์เรื่องนี้กำลังติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันอังคารที่ห้ามีนาคมตามเวลาท้องถิ่นในสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับในกระบวนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเพราะว่าเป็น Super Tuesday ซึ่งสิ่งที่ทำให้วันอังคารนี้เป็นซูเปอร์นะครับ ก็คือจะมีสิ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าในการก่อนที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับจะมีการเลือกตั้งนะครับในในรูปแบบ รูปแบบต่างๆนะครับหนึ่งนั้นคือการเลือกตั้งขั้นต้นนะครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้งใหญ่นะครับโดยการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับเขาบอกว่าแม้จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนคือเป็นแบบนี้เสมอนะครับแต่ว่ากระบวนการเลือกตั้งขั้นต้นจะเกิดขึ้นก่อนช่วงเดือน ก่อนช่วงเดือนมกราถึงมิถุนายนนะครับซึ่งเป็นการจัดการเลือกตั้งกันเองของแต่ละพรรคการเมืองในสหรัฐอเมริกานะครับ ในแต่ละมลรัฐนะครับสมาชิกพรรคจะมีส่วนร่วมในการเลือกสรรผู้ที่จะเป็นแคนดิเดตหนึ่งเดียวของพรรคการเมืองนะครับในกระบวนการนี้มีชื่อเรียกว่าคอคัสนะครับแล้วก็ primary นะครับต่างกันแค่คอคัสคือการประชุมหารือเพื่อเลือกแคนดิเดตส่วน primary นะครับคือการไปออกเสียงเลือกตั้งกันเลยว่าสมาชิกจะเลือกใครนะครับคราวนี้เมื่อเลือกตั้งขั้นต้นเสร็จสิ้นก็จะมีการประชุมใหญ่นะครับของพรรคการเมืองนะครับเรียกว่า National Convention ที่จะเป็นการประกาศแคนดิเดตหนึ่งเดียวของพรรคนะครับที่จะมีการลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคมหรือว่าเดือนสิงหาคมของปีเลือกตั้งนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งจริงในวันอังคารแรกของเดือนพฤศจิกายนสำหรับ Super Tuesday นะครับวันอังคารนี้จะเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่า Super Tuesday นะครับวันอังคารนี้จะมีการจัดการเลือกตั้งขั้นต้นพร้อมกันใน สิบห้าถึงสิบหก มลรัฐทั่วทั้งสหรัฐอเมริกาซึ่งนับได้ว่าผู้ชนะการเลือกตั้งขั้นต้นในวันอังคารนี้สำหรับพรรครีพับลิกันจะได้รับคะแนนภายในพรรคนะครับราวหนึ่งในสามของคะแนนทั้งหมดส่วนเดโมแครตนะครับก็ถือว่าได้รับคะแนนที่ถือว่ามากพอสมควรโดยในวันอังคารนี้นะครับจะทำให้สาธารณะได้เห็นภาพว่าใครจะเป็นแคนดิเดตหนึ่งเดียวของพรรคนะครับ ทำไมถึงจัดพร้อมกันนะครับคำตอบก็คือเพื่อเน้นถึงความสำคัญของรัฐตนเองให้มีอิทธิพลมากขึ้นส่วนเพราะว่าส่วนใหญ่รัฐที่จัดเป็น Super Tuesday นะครับ มักเป็นรัฐที่เล็กมีประชากรน้อยแล้วก็สมาชิกพรรคน้อยครั้งนี้มีรัฐที่จัดเป็น Super Tuesday นะครับคือ แอลาบามา 阿拉สกานะครับอาร์คันซอแคลิฟอร์เนียโคโลราโดเมนแมสซาชูเซตส์ มินนิโซตานอร์ทแคโรไลนาโอคลาโฮมาเทนเนสซีเท็กซัสยูทาห์ เวอร์มอนต์แล้วก็เวอร์จิเนียนะครับที่มีการจัดการเลือกตั้งพร้อมกันนะครับเป็นเลือกตั้งขั้นต้นนะครับหลัง Super Tuesday จะเป็นอย่างไรบ้างเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับน่าจะเกิดขึ้นในวันอังคารนี้ก็คือความเคลื่อนไหวของแคนดิเดตในพรรครีพับลิกันที่กำลังขับเคี่ยวกันอยู่นะครับว่าใครจะตีตื้นหรือว่าทิ้งห่างหรือว่าใครจะประกาศถอนตัวนะครับอย่างคนที่เขาจับตากันมากก็คือคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐนะครับที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งขั้นต้นในหลายรัฐด้วยกันนะครับ กับคุณนิกกี้เฮลี่อดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำสหประชาชาติที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งขั้นต้น ครั้งแรกในวอชิงตันดีซีนะครับส่วนเดโมแครตขณะนี้นะครับก็มีประธานาธิบดีโจไบเดนที่ลงชิงตำแหน่งในสมัยที่สองนะครับกับแมรี่แอนวิลเลียมสันนะครับแล้วก็ดีนฟิลิปส์ที่เป็นคู่แข่งภายในพรรคนะครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะจบลงในวันอังคารนี้นะครับกว่าที่แคนดิเดตแต่ละคนจะได้รับเสียงสนับสนุนภายในพรรคมากพอก็ต้องรอข่าวช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้แล้วก็จะได้เป็นแคนดิเดตอย่างเป็นทางการก็เดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับรีพับลิกันแล้วก็เดือนสิงหาคมสำหรับพรรคเดโมแครตนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายคนจับตามองนะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นเป็นประเทศใหญ่นะครับแล้วก็มีอิทธิพลต่อโลกนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นมีอิทธิพลต่อโลกอย่างมากนะครับนโยบายต่างๆของสหรัฐอเมริกาก็ย่อมส่งผลต่อต่อโลกด้วยนะครับก็เลยเป็นที่จับตากันนะครับแล้วระหว่างเดโมแครตกับรีพับลิกันก็ดำเนินนโยบายที่ไม่เหมือนกันนะครับในเรื่องของการต่างประเทศเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นที่น่าสนใจทีเดียวนะครับปัจจุบันก็เดโมแครตนะครับของโจไบเดนที่ครองอำนาจเป็นประธานาธิบดีอยู่นะครับก็มาดูว่าจะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลังจากนี้ครับ
ค่ะก็ต้องจับตาดูกันนะคะต่อมาก็มาดูในเรื่องของแวดวงการเมืองของไทยกันบ้างนะคะทางด้านของกกต.ก็เปิดเผยนะคะในเรื่องของการพิจารณาคำร้องยุบพรรคก้าวไกลก็เร่งศึกษาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะส่วนคำร้องยุบพรรคภูมิใจไทยก็ยังอยู่ในกรอบเวลาค่ะ นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการกกต.นะคะให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าการพิจารณาคำร้องยุบพรรคก้าวไกลและพรรคภูมิใจไทยนะคะบอกว่าในส่วนของพรรคก้าวไกลนั้นหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะทางกกต.ก็ได้ขอให้สำนักงานและนายทะเบียนพรรคการเมืองไปศึกษาคำวินิจฉัยนะคะและพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง ว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างส่วนกรอบเวลาในการพิจารณานะคะในส่วนของพรรคก้าวไกลก็ยังไม่มีกรอบเวลาเพราะไม่ใช่กระบวนการคำร้องที่ต้องระบุเวลานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำอยู่เสมอก็คือ ก็เร่งศึกษาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างละเอียดนะคะ แล้วในส่วนของพรรคภูมิใจไทยนะคะ ก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะคะของนายทะเบียนพรรคการเมืองว่ามีมูลหรือไม่ หากเห็นว่ามีมูลนะคะ ก็จะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อเสนอความเห็นนะคะ หากเห็นว่า มีมูลนะคะ จะต้องดำเนินการต่อไป ก็จะเสนอกกต.นะคะ เรื่องนี้ก็จะดำเนินการโดยไม่ล่าช้านะคะ ซึ่งตามกฎหมายกำหนดไว้ สามสิบ วันหรือ หกสิบ วันนะคะ แต่ก็ ต่ออายุได้ค่ะ เพราะกระบวนการนอกจากรวบรวมข้อมูลแล้วนะคะ ยังต้องมีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ข้อมูลด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นเป็นคำชี้แจงจากทางกกต.นะคะ ในเรื่องของการที่มีคำร้องยุบพรรคก้าวไกล แล้วก็พรรคภูมิใจไทยค่ะ
ครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ตอนนี้เป็นไวรัลอีกแล้วนะครับกับกรณี ถนนพระรามสองนะครับที่เขาบอกว่าเป็นถนนปราบเซียนนะครับไม่เสร็จสักทีนะครับมีคลิปที่ถ่ายเมื่อประมาณยี่สิบปีก่อนใช่ไหมครับ
ใช
ที่ที่มี่การเผยแพร่ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วปัจจุบันก็ยังไม่เสร็จว่าอย่างนั้นก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นไวรัลกันในทุกวันนี้นะครับโดยถนนปราบเซียนนะครับมาฟังอีกมุมมองหนึ่งจากผู้รับเหมานะครับของถนนพระรามสองที่นับว่าเป็นงานยากเนื่องจากว่าสภาพเป็นเขตเมืองแล้วก็ชุมชน
ค่ะ
นะครับแล้วก็แถมมีถูกเสี่ยงแถมเสี่ยงที่จะถูกปรับด้วยนะครับโดยทางทีมข่าวของ เอ็น บี ที Connect นะครับได้ ตรวจสอบกับผู้รับเหมานะครับที่ได้เคยมีการว่าจ้างจากกรมทางหลวงให้ดำเนินการก่อสร้างถนนพระรามสองขยายผิวการจราจรเป็นสิบช่องจราจรนะครับโครงการดังกล่าวเนี่ยเพิ่งจะแล้วเสร็จไปเมื่อห้าปีก่อนหน้านี้นะครับระยะเวลาก่อสร้างสามปี ผู้รับเหมารายดังกล่าวนะครับบอกว่าแผนการก่อสร้างเป็นการขยายช่องทางเพิ่มอีกฝั่งละสองช่องจราจรจากเดิมที่มีเพียงแค่แปดช่องจราจรรวมเป็นสิบช่องจราจรเริ่มการก่อสร้างราวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกมาถึงบริเวณป้อมตำรวจทางหลวงเอกมัย ทางหลวงเอกชัย ระยะทางประมาณเก้ากิโลเมตรนะครับมีผู้ชนะการประมูลแล้วก็ได้รับการว่าจ้างสามบริษัทด้วยกันทั้งสามบริษัทนี้นะครับก็ทำงานแล้วก็ส่งมอบงานให้กับกรมทางหลวงตามสัญญาทุกบริษัทเมื่องานขยายผิวการจราจรเสร็จนะครับจึงเป็นงานทางยกระดับที่กรมทางหลวงรับผิดชอบดำเนินการต่อทันทีทำให้ดูว่าระยะเวลา ห้าถึงหก ปีนี้ถนนพระรามสองจึงมีการจึงมีแต่การก่อสร้างหากจะดูโครงการก่อสร้างทางยกระดับทางหลวงหมายเลขสามสิบห้านะครับสายธนบุรีปากท่อระยะทาง แปดจุดสาม กิโลเมตรมีทั้งหมดสามตอน ในวงการผู้รับเหมาก็จะรู้กันดีว่าไม่มีใครอยากเข้ามารับทำงานก่อสร้างบนถนนพระรามสองเพราะว่าเสี่ยงต่อการถูกปรับเพราะสภาพการทำงานเป็นเขตเมืองและชุมชนจะต่างกับพื้นที่ในต่างจังหวัดการทำงานการนำเครื่องจักรเข้าออกจะคล่องตัวกว่าถนนพระรามสองจึงจึงถูกวงการผู้รับเหมาเรียกว่าถนนปราบเซียนนะครับก็กลายเป็นที่มาของถนนที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผ่านระยะเวลามายาวนานมากนะครับไปดูคลิปที่มีการเผยแพร่กันก็ อืมก็มาดูปัจจุบันก็คล้ายๆกันอยู่เหมือนกันนะครับคือยังไม่เสร็จนะครับอาจจะมีความก้าวหน้ามากบ้างน้อยบ้างนะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จนะนี่เป็นข้อเท็จจริงนะครับซึ่งทางนายกรัฐมนตรีก็มีการประชุมและกับท่านรัฐมนตรีคมนาคมนะครับคุณสุริยะ ให้เข้าไปดูเรื่องนี้นะครับคุณสุริยะเองเนี่ยก็เคยเป็นรัฐมนตรีคมนาคมสมัยของคุณทักษิณด้วยนะครับก็อยู่ในช่วงของของถนนนี้เหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะครับก็น่าจะมีข้อมูลอะไรต่างๆที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับก็ต้องมาดูกันว่าถนนปราบเซียนนี้จะปราบเซียนในระดับรัฐบาลด้วยหรือเปล่านะครับก็ต้องมาดูกันก็ถือว่าเป็นความท้าทายอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ต่อมามาดูอีกข่าวหนึ่งกันบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของราคานมนะคะ ทางกรมการค้าภายในก็เปิดเผยนะคะ ว่านมบางยี่ห้อเนี่ยทยอยปรับขึ้นราคาแล้วนะคะ ขณะที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าส่วนใหญ่ก็ยังคงจำหน่ายในราคาเดิมค่ะ ร้อยตรีจักรายอดมณีนะคะ รองอธิบดีกรมการค้าภายในได้กล่าวว่าภายหลังจากที่กรมการค้าภายในนะคะ ได้อนุญาตให้มีการขึ้นราคานมสดพร้อมดื่มโดยการปรับขึ้นราคาในส่วนของนมขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบห้า ซีซี ให้ขึ้นขวดหรือว่ากล่องนะคะ เฉลี่ย ห้าสิบ สตางค์นะคะ ขณะที่นมสดขนาด หนึ่ง ลิตร ก็ปรับขึ้นนะคะ เฉลี่ยต่อกล่องหรือขวดเนี่ยอยู่ที่ สองบาทห้าสิบ สตางค์ อย่างไรก็ตามนะคะ ขณะนี้ก็มีบางยี่ห้อได้ทยอยปรับขึ้นราคาแล้ว ส่วนราคาจำหน่ายในท้องตลาดห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็ยังคงจัดจำหน่ายราคาเดิมขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการปริมาณสต็อกเดิมนะคะ ที่มีอยู่ รวมถึงเป็นไปตามมาตรการส่งเสริมการขายของแต่ละที่ด้วย เนื่องจากราคาก็มีผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคนะคะ มีผลต่อการตัดสินใจอย่างมากเลย ทั้งนี้เนี่ยกรมการค้าภายในได้อนุมัติผู้ประกอบการไปแล้วทั้งหมด สิบสาม รายค่ะ และมีบางส่วนนะคะ ได้ยื่นเรื่องขออนุมัติเพิ่มเติมด้วย ซึ่งทางกรมการค้าภายในก็อยู่ในขั้นตอนนะคะ ระหว่างการพิจารณาข้อมูลอย่างละเอียดนะคะ ข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เพื่ออนุญาตให้ปรับขึ้นราคาต่อไปค่ะ
ครับผมยังไงช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาดูข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬกับข่าวสารบ้านเราครับ
จากเมืองบึงกาฬนานปีจากเมืองบึงกาฬนานปีตราบชั่วชีวิตไม่มีวันลืมความหลังยังซึมแทรกอยู่ในใจถึงใครไม่เลือนใจผูกพันกันเหมือนเดือนคู่นภามัชชาคู่ครองแม้และจอคู่น้องดังพี่กับน้องนั้นครองคู่กันดังพี่กับน้องนั้นครองคู่กันบ่มีวันลืมเจ้าสาวเมืองบึงกาฬผู้อ้ายนั้นฝันไปภาพความหลังยังจำชื่อใด ชื่อใดและชื่อใดชื่อใดใจมันบ่สั่นคลอนคิดถึงตอนพาน้องลองแพ้น้องเรื่องน้องบ่ปีนั้นน้อเลาะไปเล่นน้ำอยู่ทำพระมวลแห้งยามแรงที่แก่งอาหง ยามแรงที่แก่งอาหงเคยพาชมยงล้อโขงลงเรือหลายครั้งหลายเทื่อแสนสุขใจเรือเมื่อไปด้วยกันเคยสนุกสนานไปเที่ยวสงกรานต์ที่หาดสีดาภาพยังจำติดตาอดีตผ่านมานั้นยังฝังใจอดีตผ่านมานั้นยังฝังใจ สีวิไลเคยไปด้วยกันขึ้นภูทอกวันนั้นจับมือกันดันดนจนว่า ถึงชั้นที่เจ็ดเหน็ดเหนื่อยกายแต่ว่าใจเริงรา บึงโขงหลงคอยเชื่อมโยงคำมั่นสัญญาปีก่อนนั้นนั่นนาพากันไปหาดคำสมบูรณ์วัดธรรมศรีทนเมื่อปีก่อนโน้นยังจำได้สองเราพากันไปเที่ยวชมและได้ไหว้พระทำบุญ ทุกปีมีนาที่ริมโค้งปากคาดมาลุน บังไฟนาคาวันออกพรรษาคนชุนละมุนพากันมาลุ้น บังไฟด้วยใจของเกี่ยว ละบ่ลืมไหลใจเดียวฮักเดียวใจเดียวบ่เคยเกี่ยวเกี่ยวใส่สาวทางใดน้อละแม่นบ่ต้องบ่ต้องให้บ่ต้องบ่ต้องใจของจองใส่นางฮักบ่จืดจางห่างกันเพียงกายหัวจิตหัวใจอ้ายยังหมายมัน คือฮอดสาวบึงกาฬ หลายเด้ นอ ละบ่เลี่ยมไหลใจเดียวฮักเดียวใจเดียวบ่เคยเกี่ยวเกี่ยวใส่สาวทางใดน้อละแม่นบ่ต้องบ่ต้องไอ้บ่ต้องบ่ต้องใจของจองใส่นางฮักบ่จืดจางห่างกันเพียงกายหัวจิตหัวใจอ้ายยังหมายมัน คือฮอดสาวบึงกาฬ หลายเด้ นอ
ช่วงข่าวสารบ้านเรา
เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับอยู่กับรายการบึงกาฬวันนี้ในช่วงของข่าวสารบ้านเราครับ ครับ
ค่ะ
ก็ทักทายทางบ้านสักหน่อยฮะในช่วงนี้
ใช่ค่ะพี่นิวัฒน์ทักมานะคะ
ครับ อ่าว่าไงครับ
บอกว่าสวัสดีตอนเช้าครับ น้องโด่ง น้องเกดมาแล้วนะคะวันนี้
อ่า พี่นิวัฒน์ถามอยู่ว่า น้องเกดไปไหนเอ่ยอะไรอย่างงี้
<laughs> กลับมากลับมาแล้วนะคะไป
อ่ากลับมาแล้วนะครับ
ลาไปพักผ่อนมานะคะ กลับมาแล้วค่ะ
อืม
พี่นิวัฒน์
ครับ
<laughs>
กลับมาแล้วนะครับอ่าพี่นิวัฒน์เอ็ดทักมาตลอดเลยนะ นะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่นิวัฒน์จากซาอุไม่รู้ว่ายังหนาวอยู่ไหมนะพี่นิวัฒน์บอกว่าที่ที่แล้วก็ยังหนาวอยู่นะครับ
ใช่ ค่ะ อืม ยังหนาวอยู่เนาะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
บึงกาฬเนี่ยร้อนแล้ว
<laughs> ใช่
ร้อนมากเลย นะครับร้อนมากต้องเปิดแอร์ต้องแบบอยู่ในห้องแอร์อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มาติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬกันนะคะ มาดูที่ข่าวแรกกันค่ะ ทางพัฒนาการจังหวัดบึงกาฬนะคะ ได้ติดตามสนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่อำเภอเมืองบึงกาฬนะคะ นายเฉลิมเกียรติแผนกิจเจริญพัฒนาการจังหวัดบึงกาฬค่ะ ลงพื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬนะคะ ได้มอบนโยบายแนวทางการขับงานขับเคลื่อนนะคะ งานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตแก่คณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านห้วยดอกไม้ หมู่ที่สี่ ตำบลโคกก่อง อำเภอเมืองบึงกาฬนะคะ พร้อมทั้งได้สมัครเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านห้วยดอกไม้ด้วย เพื่อที่จะส่งเสริมสนับสนุนนะคะ สร้างขวัญกำลังใจในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนในระดับพื้นที่นะคะ ให้มีประสิทธิภาพโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆค่ะโดยกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านห้วยดอกไม้นะคะ เป็นการรวมตัวกันของชาวบ้าน เพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยการประหยัดทรัพย์ แล้วนำมาสะสมรวมกันทีละเล็กละน้อยนะคะ เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อใช้เป็นทุนให้สมาชิกที่มีความจำเป็นนะคะ มีความเดือดร้อน สามารถจะกู้ยืมไปใช้ในการลงทุนประกอบอาชีพหรือว่าเพื่อสวัสดิการของตนเองและครอบครัว อีกทั้งยังพัฒนาศักยภาพของคนนะคะ ในด้านต่างๆด้วย เช่นการด้านการเป็นผู้นำนะคะ การปกครองตามระบอบประชาธิปไตยนะคะ ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา ในการคิดแก้ปัญหาของตนเอง ด้วยวิธีการทำงานร่วมกันด้วยจิตอาสา แล้วก็ ทำด้วยความเสียสละค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆทำให้ชาวบ้านได้รวมตัวกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
ครับผมมาอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเมื่อวานนี้มีการจัดกันนะครับที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬนะครับโดยทางจังหวัดบึงกาฬมีการจัดกิจกรรมวันรวมน้ำใจให้กาชาดจังหวัดบึงกาฬประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเปิดระดมทุนและบริจาคสิ่งของนะครับเพื่อเป็นของรางวัลที่ร้านนาคากาชาดเนื่องในงานวันสถาปนาและงานกาชาดจังหวัดบึงกาฬระหว่าง ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬร่วมกับจังหวัดบึงกาฬครับจัดกิจกรรมวันรวมน้ำใจให้กาชาดจังหวัดบึงกาฬประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรวบรวมเงินและสิ่งของรางวัลต่างๆจากผู้ใจบุญนะครับที่จัดสรรมานะครับจะนำไปจัดสรรเป็นรางวัลในการออกร้านนาคากาชาดในการจัดงานวันสถาปนาและงานและงานกาชาดของบึงกาฬนะครับโดยรายได้จากการออกร้านนาคากาชาดจังหวัดบึงกาฬนะครับจะเป็นไปนะครับเพื่อที่จะนำรายได้ไปใช้ในการสนับสนุนการปฏิบัติงานตามภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬในการบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยต่างๆนะครับในการสังคมสงเคราะห์แก่ราษฎรที่ประสบความตกทุกข์ได้ยากผู้ด้อยโอกาสนะครับและก็ในถิ่นทุรกันดารด้วยนะครับก็มีการจัดการที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬนะครับ โดยมีนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานที่ปรึกษาของเหล่ากาชาดนะครับมีนางวีนาวรรณฉัตรสิรินายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็นายนครสิริปริญญานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนายวรพันธ์ชำนิยันปลัดจังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬร่วมรับเงินแล้วก็สิ่งของบริจาคนะครับวันนี้ก็มีการนำสิ่งของต่างๆเงินมามาบริจาคนะครับให้กับกาชาดนะครับเป็นจำนวนที่เรียกได้ว่ามีผู้ใจบุญมาเยอะเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับยอดได้ประมาณ แปดแสน กว่านะครับเมื่อวาน
อืม
แล้วก็ใครที่ต้องการจะเข้าไปช่วยเหลือนะครับกับเหล่ากาชาดสามารถที่จะเข้าไปหากาชาดได้เรื่อยๆนะครับจนถึงงานวันสถาปนาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พูดถึงงานวันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในปีนี้ก็ครบ สิบสาม ปีนะคะ ของจังหวัดบึงกาฬของเรานะคะ มีไฮไลท์ด้วยนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก เนาะ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ จะมีมีพิธีรำบวงสรวงด้วยนะคะ โดยคุณน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์นะคะ Miss Thailand Universe สองพันสิบหก นะคะ ซึ่งในปีนั้นนะคะ ก็เป็นตัวแทนประเทศไทยเนาะ เข้าไปถึงรอบ หก คนสุดท้ายเลยนะคะ ก็จะมาที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ มาร่วมพิธีรำบวงสรวงของจังหวัดบึงกาฬของเราด้วยนะคะ ที่ หน้าศาลเจ้าแม่สองนางนะคะ แล้วก็บริเวณถนนข้าวเม่าริมโขง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬนะคะ แล้วก็ในแต่ละวันนะคะ ก็จะมีศิลปินเนาะมา ร่วมให้ความบันเทิงนะคะมากมายเลยนะคะอย่างเช่นในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะมีคุณลำเพลินวงศกรนะคะวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมมี Joker Family นะคะมีวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมมีคุณอาร์มชุติมานะคะยี่สิบห้านะคะก็มีคุณโฟกัสกิติคุณนะคะคุณเต๋าภูสินนะคะวันที่ ยี่สิบสามเนี่ยมีอีกคนนึงก็คือคุณหญิงจี้ดาวจรัสฟ้านะคะส่วนในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมก็มีแพรวพราวแสงทองเต็มวงนะคะมีคุณแพรวพราวแสงทองมีคุณหอยใจบ้างไฟแสนนะคะโอ้โหคับคั่งไปด้วยศิลปินนะคะชื่อดังมากมายเลยจะร่วมมาร่วมให้ความบันเทิงนะคะกับกับชาวจังหวัดบึงกาฬแล้วก็นักท่องเที่ยวทุกคนค่ะ
ครับผม ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก
อื
นะครับ ยี่สิบหกมีนาคมนี้นะครับ
ม
แต่ว่าวันเปิดงานคือวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม เป็นวันสถาปนานะครับ
ใช่
แล้วก็วัน ยี่สิบสอง เนี่ยเห็นว่าร้านนาคากาชาดจะเปิดวันที่ ยี่สิบสอง
อืม
นะครับ ก็ไปจับไข่นาคาได้นะครับ เพื่อลุ้นรางวัล
ค่ะ
แล้วก็จะมีสลากกาชาดนะครับ เอ่อ เข้าใจว่าตอนนี้เดี๋ยวจะเริ่มมีการกระจายไปในแต่ละอำเภอนะครับ ก็สามารถที่จะไปซื้อนะครับ เป็นการอุดหนุนกาชาดนะครับ อุดหนุนกาชาดเนาะ กาชาดก็ช่วยเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะระดมทุนต่างๆ ให้ทางกาชาดจังหวัดบึงกาฬนะครับ นำไปช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ ปัญหาภัยพิบัติต่างๆ ในพื้นที่ของเรานะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ พี่นิวัฒน์บอกนะครับว่าพี่นิวัฒน์บอกว่ายังหนาวอยู่ครับนะครับ
ค่ะ
จากที่บอกว่าอาทิตย์
อืม ซาอุเนาะที่ซาอุยังหนาวอยู่
ถูกต้อง ถูกต้อง ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะหนาวเผื่อเราด้วย
ครับส่ง เออส่งอากาศหนาวมาครั้งนี้ด้วยครับพี่นิวัฒน์
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ